สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางนะครับ4ฮานอยนะครับก็ทำเป็นแยกแต่ละรอบให้นะครับพี่ๆเนาะก็จะมีฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP นะครับช่วงนี้นะครับพี่ๆก็ถือว่าเดินดีนะครับเนาะก็เดินดีมาประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเนาะถ้าจำผิดต้องขอโทษด้วยนะครับในรอบ VIP นี่ก็ถือว่าปังๆนะครับพี่ๆ นะครับ ก็ท่านใดชื่นชอบนะครับพี่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเนาะหรือว่ารับชมหนังขยาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณนะครับกับการรับชมนะครับพี่ๆก็เมื่อวานนี้ของเรานะครับเดี๋ยวมาสรุปแบบคร่าวๆนะครับ เมื่อวานนี้เฉพาะกิจนะครับผมให้4กับ0นะครับ ผลที่ออก27315นะครับเนาะมารอบแรกก็ใจแป้วแล้วนะครับหลุดไปนะครับพี่ๆรอบแรกของเราไม่มานะครับ ฮานอยพิเศษนะครับให้2กับ4นะครับผลที่ออก04354นะครับในรอบนี้เสียดายตรงที่สายเจาะ ไม่โดนนะครับ อุตส่าห์เน้น40เนาะแต่เข้ามาอยู่ข้างหน้านะครับ3ตัวนะครับพี่พลาดตัวเดียว พลาดเลข2กับเลข3นะครับ ถ้างั้นได้เฮนะครับผมใครวิ่งรูดที่4นะครับพี่เด้งบนล่างนะครับเข้าไปที่4354นะครับมาสายรูดนะครับรอบนี้นะครับก็ถือว่าสายรูดนะครับปังๆนะครับรอบนี้ ส่วนนะครับอีกรอบ จะเป็นฮานอยปกตินะครับรอบนี้ก็เสียดายเหมือนกัน3ตัวนะครับพี่ๆเสียดายเหมือนกันนะครับ ผมให้4กับ6รูด6นะครับพี่ๆผลที่ออก42679นะครับพี่ๆใครรูดที่6นะครับ เข้าไปที่6226นะครับมาในตัวเน้นตัวเจาะ แล้วพี่ๆดู3ตัวนะครับผมให้468เนาะถ้าเกิดผมให้462เนี่ยแตก3ตัว นะครับไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดนะครับเนาะได้เอาตัวเน้น ตัวนี้หรือเปล่านะครับ เนาะ ถ้าเกิดใคร เสี่ยงโชคก็อย่าลืมติดไว้สักหน่อยนะครับพี่เนาะถ้าเกิดผมให้468นะครับแต่เน้น62ก็ติดไว้สักหน่อยนะครับประมาณนี้ถ้าเกิดใครติด62ไว้วันน่าจะแตก3ตัวนะครับ เมื่อวานฮานอย VIP ให้9กับ5นะครับผลที่ออก04656นะครับของเรา5656ไม่มีนะครับเมื่อวานนี้56ออกรอบปกติเนาะวันที่29นะครับวันนี้มาออกรอบ VIP นะครับ ใครรุ่นที่5นะครับผมใครรุ่นที่5นะครับเข้าไปที่56นะครับ ก็ถือว่าเนาะสายเจาะสายรูดก็ถือว่าโอเคนะครับเดินดีนะครับก็ ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคนะครับอย่างที่บอกใครมีโชคก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆตรงกับแนวทาง ใหญ่ๆเยอะเลยวันนี้นะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาด้วยนะครับวันนี้เนาะชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆของเรานะครับรอบแรกวันนี้ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจผมให้ไปที่เลข2แล้วก็เลข8นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข8ครับผม 81 85 87นะครับ21 25 27 3ตัวผมให้ไปที่285นะครับ อันนี้ฮานอยเฉพาะกิจนะครับผม นะครับนี่เลย ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษ ผมได้เลข5แล้วก็เลข7นะครับวันนี้ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข7 52 58 59 72 78 79นะครับ3ตัว3ตัวผมให้ไปที่579นะครับฮานอยพิเศษนะครับ นี่เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับขอให้แตก3ตัวอีกนะครับผม ส่วนอีกหน้านะครับ อีกหน้าจะเป็นฮานอยปกติ อีกหน้าจะเป็นฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติวันนี้ผมได้เลขพี่น้องนะครับพี่ๆก็คือเลข1แล้วก็เลข2นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2นะครับผม15 17 18 25 27 28นะครับ3ตัวผมให้ไปที่1 2 7นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP ฮานอย VIP ผมได้เลข5แล้วก็เลข1นะครับพี่ๆสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข1นะครับ 10 14 16นะครับ50 51 54นะครับผม3ตัวผมให้ไปที่516นะครับ นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆก็ถือว่าตัวเลขแต่ละรอบก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับพี่ๆใกล้เคียงกันนะครับถือว่าไม่หนีเนาะนะครับก็ขอให้มาก็แล้วกันนะครับหน้านี้ฮานอยปกติกับ VIP นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆแคปหน้าจอไว้เลยนะครับย้ำนะครับผมเนาะชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับแนวทางผมทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผม ก็สำหรับพี่ๆสมาชิกก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะอาจจะเพิ่งเข้ามาหรือยังไงนะครับท่านใดสนใจบ้านเสี่ยงโชคก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินบ่อหลองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับบ้านนี้แอดมินใจดีนะครับพี่ๆนะครับผมก็ ศึกษามานานนะครับสำหรับบ้านนี้เนาะถือว่าโอเคนะครับท่านใดสนใจก็เข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับผมกับสวัสดีครับ